Frontside 180 in 360 out ทำยังไง ไปดูกัน ยินดีด้วยกับทุกท่านระดับนี้ไม่ใช่ beginner แล้วนะครับ Frontside 180 in และ 360 out ซึ่งท่านี้จะเริ่มด้วย heel edge และจบด้วย heel edge นะครับ เทคนิคคือรักษาโมเมนตัมไปให้จบรอบเดียวเลยครับ เริ่มต้นด้วยการฝึก Frontside 180 in 180 out ให้ชำนาญ สามารถกลับไปทบทวนคลิปที่แล้วกันได้นะครับ เทคนิคที่ 2 คือการทำ switch backside 360 นะครับ แนะนำให้ฝึกท่านี้จนคล่องเพราะถือเป็นส่วนสำคัญของท่า เคล็ดไม่ลับของท่าคือการค้างอยู่ในท่า tail buster ให้มันสไลด์ไปอีกหน่อย และกระโดด snap ขา 270 ออกมาได้ครับ ยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับสาย park สามารถนำ trick นี้ไปใช้ได้กับอุปกรณ์ และจะเรียกว่าเป็น tail press แทน tail buster นะครับ หากมีคำถามข้อสงสัยคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ